ต้องบอกเลยนะคะว่ากลายเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงค่ะเมื่อล่าสุดค่ะสาวกระต่ายพรรณนิภานะคะนั้นได้ออกมาประกาศเลิกกับสามีค่ะครูไพบูลย์แสงเดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและหลังจากที่สาวกระต่ายนะคะนั้นได้ออกมาประกาศขอยุติสถานะกับสามีงานนี้ค่ะครูไพบูลย์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีด้วยค่ะและล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่ารุ่นพี่วงการเพลงค่ะอย่างสาวเนสกาแฟศรีนครนะคะนั้นก็อดใจไม่ไหวได้เข้ามาคอมเมนต์สาวกระต่ายพรรณนิภาหลังประกาศเลิกกับครูไพบูลย์อีกด้วยค่ะนับว่าเป็นข่าวช็อกของวงการนะคะหลังจากที่สาวกระต่ายพรรณนิภานั้นได้ออกมายุติความสัมพันธ์กับสามีครูไพบูลย์แสงเดือนโดยงานนี้นะคะ Facebook สาวกระต่ายพรรณนิภาเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความว่ากระต่ายขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวของกระต่ายชี้แจงเรื่องของกระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์นะคะ ตอนนี้กระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์เราได้ตัดสินใจแยกทางกันเราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นพ่อและแม่ของลูกค่ะเราพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอดเราสองคนจึงได้พูดคุยตกลงกันมีความคิดเห็นที่ตรงกันและได้ทบทวนมาอย่างดีแล้วและต่อจากนี้หนูจะขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไปและขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ขอบพระคุณมากๆค่ะ ซึ่งหลังจากที่ทางด้านสาวกระต่ายได้ออกมาโพสต์ข้อความนี้นะคะทางด้านของสามีค่ะครูไพบูลย์เนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะเป็นครั้งแรกโดยทางด้านครูไพบูลย์นะคะได้มีการเปลี่ยนรูปภาพค่ะที่หน้าปก Facebook ของตัวเองค่ะซึ่งได้โพสต์เป็นภาพหัวใจที่แตกสลายท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตและคนในวงการบันเทิงค่ะที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคู่อย่างมากมาย และล่าสุดค่ะทางด้านรุ่นพี่วงการเพลงอย่างสาวเนสกาแฟศรีนครนะคะนั้นก็อดใจไม่ไหวค่ะได้เคลื่อนไหวแล้วโดยการเข้ามาคอมเมนต์กลาง Facebook ของสาวกระต่ายพรรณนิภาทันทีนะคะหลังที่สาวกระต่ายเนี่ยได้ประกาศเลิกกับสามีครูไพบูลย์แสงเดือนโดยงานนี้ค่ะสาวเนสกาแฟนะคะนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์โดยการส่งกำลังใจสั้นๆค่ะว่าสู้ๆเด้อน้องท่ามกลางเหล่าคนในวงการบันเทิงนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่อย่างมากมายค่ะสุดท้ายนี้นะคะทีมข่าว TNews บันเทิงค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับทางด้านของสาวกระต่ายพรรณนิภาและก็ครูไพบูลย์หลังปิดฉากสถานะสามีภรรยากันด้วยนะคะ